อ้าวกลัฟจ๋าไวต้าเนเจอร์พลัสค่ะยังไงครับสำหรับตัวนี้
อ่าใช่ครับผมวันนี้เราก็มางานเอ่อเปิดตัวพรีเซนเตอร์นะครับผมของทาง Vita Nature Plus ก็เป็นพรีเซนเตอร์คนแรกของ Vita Nature Plus ด้วยก็ดีใจมาก ๆ เลยที่วันนี้ได้เป็นส่วนหนึ่งของ Vita Nature Plus ได้มาเป็นครอบครัวของ Vita Nature Plus ครับดีใจมาก ๆ
ครับ มันดีต่อจุดไหนบ้างฮะส่วนไหนของ
โอ้ทุกส่วนของร่างกายเลยครับผม เพราะทาง Vita Nature Plus เนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สี่ ผลิตภัณฑ์นะครับผมตัวแรกเนี่ยก็จะเป็นลูทีนและซีแซนทีนที่ช่วยบำรุงเกี่ยวกับเรื่องสายตานะครับผมก็มี Black Sesame Oil ที่ช่วยเรื่องกระดูกไขข้อต่างๆนะครับผมแล้วก็มีเอ่อยีเน็กซ์ไนน์ที่ช่วยชะลอความอ่อนวะเอ่ออ่อนเยาว์อ่อนวัยแล้วก็ช่วยทำให้เราสดชื่นกระปรี้กระเปร่าในระหว่างวันด้วย แล้วก็มีอีกตัวหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งใช่
ใช่ครับ มีอีกตัวนะผมตีพลาติโชนครับผมตัวนี้เนี่ยจะช่วย refresh ร่างกายของเราละกันสำหรับใครที่หลาย ๆ คนที่ใช้ร่างกายหนักเนี่ยก็เหมาะกับตัวตีพลาติโชกตัวนี้มาก
ทุกตัวมีส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติหมดเลย
ครับผม ใช่ครับผมตัวเป็นเอ่อส่วนผสมจากธรรมชาติทั้งหมดเลยครับผมไม่ไม่ส่งผลอันตรายต่อร่างกายแน่นอน
เห็นว่าเมื่อกี้มีแบบจะเอาเอากลับไปฝากแม่ด้วย
เอากลับไปแล้วครับ เอากลับไปตั้งแต่วันถ่ายแล้ว
แต่แต่ตัวไหนที่กลัฟชอบที่สุดอ่ะ
ใช่ครับ ถ้าตัวที่ผมรู้สึกว่ามันตรงกับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตผมผมให้เป็นตีพลาติโชกแล้วกัน เพราะว่ามันเราใช้ร่างกายค่อนข้างเยอะ แล้วเราทำงานค่อนข้างเยอะครับผมเรารู้สึกว่าถ้าเกิดทำให้ร่างกายเราสดชื่น หรือว่ามีอะไรมาช่วยบำรุงร่างกายให้ร่างกายเราสดชื่นเนี่ยมันก็น่าจะดีครับผม
มันทานทานง่ายไหมเวลาทาน
ทานง่ายครับผมก็เป็นเม็ดแคปซูลปกติเลยครับผม
ต้องทานยังไงเช้าเย็นหรือว่าก่อนนอนหรือว่ายังไง
ก็ สะดวกทานเท่าไหร่ก็ก็ทาน
ก็ทานได้เลยเออไม่จำเป็นว่าจะต้องฟิกเวลา
ครับผมใช่ใช่ ถูกต้องครับผม
นะเอาฝากหน่อยฝากหน่อย
เอาฝากหน่อยสำหรับ
ได้ครับผมก็ขอฝากผลิตภัณฑ์ Vita Nature Plus ทั้ง สี่ ตัวที่ผมได้พูดไปตะกี้นะครับผมก็สำหรับใครที่อยากจะมีตัวช่วยดีๆนะครับผมมีเพื่อนดีๆนะครับผมในการช่วยทำให้สุขภาพร่างกายทุกคนแข็งแรงตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับผมก็ขอฝาก Vita Nature Plus ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกๆคนด้วยนะครับ
ครับอ่ะ
เอาครับช่วงนี้ไปทุกที่ต้องมีกลัฟ
ครับ
เป็นไงช่วงนี้ฮอตไม่อยู่เอาไม่อยู่แล้วความฮอต
ฮอตไม่หยุด
ก็ก็ฮอตนะครับร้อนมากช่วงนี้เฮ้ยก็
เอ้ ย
ไม่ตามบินบอร์ดตามรถไฟฟ้าไฟฟ้ามีแต่กลัฟตลอดเลยเป็นยังไงครับปีนี้
นั่นแหละ อ่าก็ ก็นั่นแหละครับก็ต้องขอบคุณพี่ๆแบรนด์ต่างๆ และกัน แล้วก็ขอบคุณพี่ๆแฟนคลับทุกๆคนที่เอ่อสนับสนุนแล้วก็เห็นศักยภาพในตัวผม แล้วก็รับเลือกให้ผมได้ไปทำงานในแบรนด์ต่างๆ ของพี่ๆเขาทำให้ทุกคนได้เห็นหน้าผม
ครับ
เยอะขึ้นด้วย
กับกับทุกมุมเมืองเวลาไปจะเห็นกลัฟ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 เวลาเวลาขับรถผ่านแล้วมีทุกเตียงเป็นทุกความรู้สึกเราเป็นไงบ้าง
<laughs> ก็ก็เขินๆนะยิ่งถ้าเกิดยิ่งป้ายป้ายยิ่งใหญ่ยิ่งเขินครับ
เออ
ใช่มันมันมันไม่ชินเท่าไหร่
อืม
คือทำงานมาสี่ห้าปีเห็นหน้าตัวเองบนป้ายหรือว่าในทีวีในอะไรก็ยังไม่ชินอยู่ดีครับ
อืม
ใช่ครับผมก็ถ้าช่วงนี้ก็เริ่มกลับมาทำงานที่ต่างประเทศอีกแล้ว ก็เดี๋ยวจะมีบินไปที่เอ่อแฟนมีตที่ประเทศญี่ปุ่น ช่วงประมาณต้นเดือนหน้าด้วยครับ ก็เรื่อยๆแล้วกันครับผมเอาจริงๆเราก็ไม่ได้เร่งรีบหรือว่าจะต้องหาเงินอะไรขนาดนั้นครับผมแล้วก็ทำไปเรื่อยๆแล้วก็ทำอะไรทำทุกอย่างให้มันมีความสุขให้มัน happy ไป
เคยเคยนับไปไหมว่าเคยนับไปไหมว่าปีนี้เข้ามากี่ตัวทั้งหมด
อย่างญี่ปุ่นนี่เหมือนเคย
อืมก็ <laughs> ถ้าสองสองถึงสามครับประมาณ
อย่างอย่างที่ญี่ปุ่นนี่เหมือนเคยไปแล้วป่ะครับหรือว่า
ใช่ เคยไปครับญี่ปุ่นญี่ปุ่นไปบ่อยมากครับผมแต่ว่าปีนี้จะเป็นครั้งแรกที่ได้กลับไปในปีนี้แล้วกันครับ
อืม
เตรียมตัวยังไงบ้างคะเพราะแฟนคลับรอที่นู่นค่อนข้าง
โอ้เตรียมตัวยังไงเหรอครับก็รอบนี้อาจจะต้องเตรียมตัวเยอะกว่ารอบอื่นๆแล้วกันครับผมเพราะว่ารอบอื่นๆที่ผ่านมาเนี่ยผมอาจจะไปในฐานะ fan meeting หรืออะไรพวกนี้แต่ครั้งนี้เราอาจจะเป็น feel แบบ มีความเป็นคอนเสิร์ตมากขึ้นยิ่งมาหน่อยครับผมโชว์อะไรต่างๆเราก็ต้องอาจจะอยากให้มีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้นหรือว่าให้ทุกคนได้สนุกกับเราไปมากยิ่งขึ้น
คือส่วนใหญ่มันจะเน้นไปทาง fan con เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมจะเป็น feel feel fan con เลยครับผมก็นั่นแหละอยากให้ทุกคนได้มาสนุกกันแล้วก็อยากให้มันมีความเต็มรูปแบบมากยิ่งขึ้นด้วยแล้วกันนะ
เตรียมเพลงมากี่เพลงครับ
บอกได้ไหมครับได้ก็ประมาณสิบประมาณสิบ
<laughs>
ประมาณสิบครับ
สิบเลย
ใช่ครับผมเพราะอย่างที่บอกเราจัดเป็นไม่ใช่ fan meeting แล้วไงครับผมมันเป็น feel เหมือน fan con แล้วเราก็เลยอาจจะต้องมีจำนวนเพลงที่เยอะขึ้นแล้วก็อาจจะเป็นเพลงที่ที่ทุกคนแบบสนุกกับมันได้มากยิ่งขึ้นด้วย
อืม
อ่าไม่รู้ครับ
แพ้
ไม่มี <laughs> ไม่รู้
ไม่มีหรือไม่บอก
ไม่ไม่ไม่
ไอ้อย่างกับเองสัดส่วนในงานปีนี้อยู่ที่ไทยเป็นหลักเยอะกว่าหรือว่าต่างประเทศเยอะ
ครับ ถ้าช่วงนี้ในปีนี้ก็จะที่ไทยเยอะกว่าครับผมเพราะว่าอย่างเมื่อช่วงประมาณปีที่แล้วเราลุยต่างประเทศเยอะมากพอมาปีนี้ปุ๊บเราก็อยากจะมากลับมาโฟกัสงานอะไรต่างๆในประเทศไทยด้วยแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้ไปต่างประเทศก็ยังไปได้อยู่นะ
แต่จริงๆพอเสร็จจาก
<laughs>
fan meet เดือนที่แล้วเดือนถัดไปก็เป็น fan meet ที่แบบว่าจะต้องไปรวมกันต่างประเทศเลยเหมือนกันใช่ไหม
อ่าใช่ครับผมอันนั้นก็เป็นเรียกได้ว่าเป็น big project เลยแล้วกันครับผมก็ทั้งเอ่อประเทศไทยประเทศญี่ปุ่นแล้วก็ประเทศเกาหลี
นะฮะ
ใช่ครับผมเราก็ได้ตัวแทนทางฝั่งเกาหลีมาแล้ว
อ่า
ได้ตัวแทนทางฝั่งไทยมาแล้วก็คือผมแล้วก็เอ่อทางฝั่งญี่ปุ่นยังยังไม่
ครับ
announce ออกมาครับผมงี้ก็ฝากทุกคนรอติดตามแล้วก็รอเป็นกำลังใจให้ผมในโปรเจกต์นี้ด้วยเพราะว่าคนที่ผมมีโอกาสได้ไปร่วมงานด้วยก็คือเป็นระดับแบบ legend ของวงการ K-pop เลยก็ดีใจมากๆครับผม
เออจริงๆแล้วโปรเจกต์นี้มันมาได้ยังไงครับกับการที่แบบรวมสามประเทศรวมเวทีเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย
ก็น่าจะเป็นจากทีมหลังบ้านนั่นแหละครับผมเขาก็คงอย่างที่ผมบอกพี่ๆเขาคงอาจจะเห็นศักยภาพอะไรบางอย่างในตัวผมที่คิดว่า เออไปตรงนี้จะได้ไม่อายเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเราก็ไปแล้วทำให้เต็มที่แหละ
เอองั้นเราเราเราต้องเตรียมตัวหนักเลยสิสำหรับการจะไป
นั่นแหละ หนักครับต้องต้องหนักเลยครับผมเพราะว่าผมคิดว่าคนที่มาร่วมโปรเจกต์เนี้ยน่าจะต้องเป็นคนที่เป็นศิลปิน ที่มีความเข้มข้นกันอยู่แล้ว เราก็คงจะต้อง active ตัวเองให้มากยิ่งขึ้นแล้วครับ
ภาษาเรื่องภาษาภาษานี่ก็ต้องอย่างหนักเลยถูกครับครับ
ก็สุดๆครับ ก็ฝึกเยอะครับ
กดดันไหมระดับระดับ
<laughs> กดดันมันก็กดดันนะครับเพราะว่าเอาจริง ๆ มันก็จะเรียกว่าเป็นเหมือนตัวแทนก็ไม่ผิดแต่ว่ามันก็แอบยิ่งใหญ่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่าเราก็จะพยายามทำให้เต็มที่ไม่อยากให้ทุกคนผิดหวังแล้วกันครับ
คือเราเป็นตัวแทนคนไทยเลย
อืมก็
ศิลปินไทยเลยที่ขึ้นเวทีนี้
ใช่เพราะมันมีไปคนเดียวไงครับมันก็เลยแบบแอบตื่นเต้น ใช่ครับ
แต่ก็ภูมิใจนะ
ภูมิใจภูมิใจมากครับ ภูมิใจมากที่มีโอกาสได้ไปกระทบไหล่กับคนที่แบบเป็นศิลปินจริง ๆ ที่แบบเป็น legend จริง ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับผม
เราก็เป็น Legend of Thailand เหมือนกันไง
โอ้ยยังไม่ขนาดนั้นครับ เรายังเป็น beginner อยู่ครับผม
โอ้ยระดับกับเป็น
ใช่ใช่ใช่
beginner แล้วเหรอลูก
<laughs>
อ่ะกับคอนเสิร์ตใหญ่ที่การงานใหญ่อีกงานหนึ่งที่เราจะได้เจอที่ประเทศไทย
ครับ ครับผม
คอนเสิร์ตของดวงใจเทวพรหม
อ่าใช่ครับผมก็เอ่อเมื่อวานก็มีโอกาสได้ไปถ่าย teaser ไปถ่ายตัวอย่างแล้วก็ถ่ายโปรโมทของคอนเสิร์ตครั้งนี้ไม่ไม่ใช่คอนเสิร์ตละกันใช้คำว่าเป็น fan con เหมือนกันครับผมใช่ครับผมเพราะว่าเอ่อทางพี่ๆผู้ใหญ่ของทางช่องสามเนี่ยเขาอยากจะให้งาน
เอาเป็นแฟนคอนเหมือนกัน
fan con ครั้งเนี้ยพี่ๆแฟนคลับทุกคนเขาได้มีส่วนร่วมขึ้นมาเล่นเกมขึ้นมาเล่นกิจกรรมอะไรกับเอ่อนักแสดงด้วยเขาเลยเปลี่ยนรูปแบบให้กลายเป็น fan con ใช่ครับผม
ที่จะเห็นรูปแบบหมายถึงว่าแต่ละคู่แต่ละคู่จะมีโชว์อะไรพิเศษยังไงครับ
อ่าก็อาจจะได้เห็นโชว์อะไรต่างๆ มากมายหรือว่าอาจจะได้เห็นโชว์ที่แหวกแนวหรือว่าอาจจะฉีกไปเลย
เออ
จากหลายๆคนนะครับผมยังก็ฝากทุกคนติดตามด้วยครับว่าจะมีเพลงอะไรบ้าง แล้วก็จะมีร้องกับใครบ้างอะไรยังไงบ้าง ก็คิดว่าทุกคนน่าจะถูกใจ
อย่างคู่ของเรามีเตรียมที่คิดไว้ในใจไหมว่าอยากจะได้โชว์แบบไหนอะไรยังไง
มีครับมีมีมีที่คุยแล้วก็มีที่ประชุมกันไปเมื่อวานแล้วด้วยครับว่าเอ่อแต่ละคนเนี่ยอยากจะได้เป็นแนวไหนอยากจะทำออกมาแนวไหน ผมก็เสนอไอเดียของผมไปเรียบร้อยเลยครับแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่าไอเดียไอเดียนี้มันจะสามารถเอ่อต่อยอดไปได้มากน้อยแค่ไหน
แต่ว่าแฟนๆก็คือเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่ครับผมคิดว่านะครับ คิดว่าสนุกแน่นอนแต่เซอร์ไพรส์ไหมไม่รู้แต่คิดว่าน่าจะสนุกแน่นอน
แล้วมีเกมเพิ่มเติมไหมคะสำหรับคู่
guest เพิ่มเติมน่าจะไม่มีครับ
คือตัวเรา
อ่าใช่ครับผมก็เดี๋ยวรอรอฟังเอ่อ announce official อีกทีแล้วกันครับผม
ค่ะกราฟคะมันมีอันนึงเหมือนมีเพจอ่ะมันไปโยงอะค่ะเหมือนแบบว่าพระเอกช่องไม่ดัน
ครับ
แล้วก็แบบอยู่เพราะเกรงใจผู้ใหญ่อะไรเงี้ยคนก็เลยเออคนก็เลยคิดว่าเป็นกราฟหรือเปล่า
ผักเนี่ย อะไรนะครับ อ๋อคนโยงว่าเป็นผม
เออ
ไม่นะครับ ก็ไม่ได้มีความรู้สึกหรือมีอะไรแบบนั้นเลยเพราะว่าเอาจริงๆพี่ๆทุกคนที่เรามีโอกาสได้เจอพี่ๆผู้ใหญ่ในช่องเนี่ยทุกคนก็คือน่ารักน่ารักอยู่แล้วเรามีโอกาสเจอก็ได้คุย happy ทุกอย่างครับผมไม่ใช่
กับผู้ใหญ่ก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรเหมือนกับเพราะว่าเขาไปโยงกับเหตุการณ์ก่อนๆหน้านี้ที่แบบเออมีปัญหาเรื่องกีฬา
อ๋อไม่ครับไม่ อ๋อไม่ครับไม่มีครับผม happy ดีครับผมอย่างเมื่อวานผมก็เพิ่งเจอพี่ดิวไปผมก็มีโอกาสได้คุยกัน happy ทุกอย่างทุกอย่างโอเคครับ
ยัง
หลังจากหลังจากเรื่องเกิดดราม่าไปเขาค่อนข้างที่จะ support เลย แบบแบบค่ายเต้ยอะไรแบบ support เรา
ทำไมนะ อ๋อรู้สึกไงที่แฟนคลับ support ใช่ไหมครับผมก็ดีใจดีใจมากๆที่ เออพี่ๆแฟนคลับเขาเอาจริงๆเขาก็ตามเรามาประมาณปีนี้เข้าประมาณปีที่ห้าแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่กันมาค่อนข้างนานแล้วพี่เขาก็คือสนับสนุนเรามาตั้งแต่ปีแรกจนถึงตอนเนี้ยพี่ๆเขาก็ยังสม่ำเสมอ ทุกๆ ครั้งจนถึงทุกวันนี้เราก็ดีใจแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่รักรักเรามากขนาดนี้ดีใจมากๆครับ
อย่างกับเองงงไหมลูกเพราะว่าก่อนหน้านี้เหมือนไม่น่าจะโยงมาเป็นเราแต่สุดท้ายหลายคนก็โยงมาเป็น
อ๋อ
ในเรื่องที่แบบ
โยงมาเป็นเราเหรอ ก็ไม่ผิดที่คนจะโยง มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาแหละครับผมแต่ว่าเราเราผมว่าเรารู้ตัวเองรู้เบื้องหลังรู้เบื้องลึกรู้หลังบ้านรู้อะไรทุกอย่างอยู่แล้วว่ามันเป็นอะไรยังไง
เราก็ ignore มันได้นะ
อะไรนะครับ
เราก็ ignore มองข้ามมันได้
ไม่ใช่ก็มันไม่ใช่ครับ
เออ
<laughs>
แต่สมัยนี้เรายังมานั่งอ่านกระทู้พันทิปอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันจะมีคนก็ไปตั้ง
เอาพัน เอาพันทิปเขายัง
ยังอยู่
ยังอยู่
อันนี้มันตามเพจตามอะไรแบบเนี้ย
โห มันคงกระพันมากอยู่นานมากเลยนะครับพันทิปเนี่ย ตั้งแต่ผมเด็กๆครับก็เอาจริงๆเราไม่ได้เข้าไปอ่านแล้ว เนาะ
เดี๋ยวนี้
ใช่ใช่เพราะเราเราไม่ไม่ไม่ค่อย คือเขาเรียกเราไม่เรา
เราไม่ค่อยเสพดราม่า
ใช่เพราะว่าถ้าเข้าไปในพันทิปเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะต้องใช้เวลาในการดูหรือในเวลาในการอ่านข้างในนั้นค่อนข้างเยอะและซึ่งเราทำงานแข่งกับเวลาครับเราก็จะเน้นเป็นแบบ X บ้าง ไอ จี บ้างที่มันแบบสื่อข่าวสารได้รวดเร็วอะไรอย่างเงี้ยผมถ้าไปนั่งพันทิปต้องไปนั่ง search อีกอะไรก็ก็เลยไม่ค่อยได้เข้าไปดู
จริงๆแสดงว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร happy กับสิ่งที่อยู่
ก็จริงๆถ้ากับเรื่องดราม่าทุกๆอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ผมว่าเราเรารู้ตัวเอง มากที่สุดละกันเรารู้ตัวเองว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงเรารู้ว่าตัวเองว่าควรจะจัดการกับเหตุการณ์นี้ยังไงอยู่แล้วเพราะว่าบางทีเราก็เลยอาจจะไม่ได้สนใจมันมากเท่าไหร่ครับผมสำหรับดราม่า
โตขึ้นจากแต่เดิมไหม
อะไรนะครับ
ดราม่ามันทำให้เราโตขึ้นจากแต่เดิม
อู้โตโตมากโตมากครับผมทำให้เราแข็งแรงมากยิ่งขึ้นแล้วกันครับผม ทำให้ภูมิต้านทานเราดีมากยิ่งขึ้น ครับ
อย่างกับเองก็มีงานต่อต่อเนื่องเลยแต่ว่า
ใช่ครับ
หลังจากตอนนี้ก็ต้องมีละคร
ใช่ครับผมก็เดี๋ยวจะมีละครที่กำลังจะเปิดกล้องเร็วๆนี้อีกด้วยครับผมก็ฝากติดตามด้วยก็เป็น เป็นละครสนุกๆแล้วกันครับผมฝากติดตามด้วยครับ
แต่ที่แฟนคลับเขารออยู่คืองานเพลงเมื่อไหร่จะมาครับเพลงใหม่
โอ้โหเพลงอะผมอยากปล่อยมากสุดๆเลยครับผมก็น่ะอีกอึดใจเดียวรอก่อนรอก่อนครับผมได้ฟังแน่ได้ฟังแน่
<laughs> อ่าใจเย็นเนี่ยอีกหลายใจแล้วนะแฟนคลับรอแล้ว
อึดอีกครับอึดอีก แฟนคลับผมอดทนเก่ง
ทำไมเราเออรู้สึกว่าเราพิถีพิถันเยอะพอสมควรกับเพลงซิงเกิลใหม่ที่กำลังจะออกมา
ใช่ใช่เพราะว่าเอาจริงเราก็อยากจะทำคือช่วงที่เราทำเนี้ยเราอาจจะไม่ได้มีแค่โปรเจกต์เดียวนะครับมันอาจจะมีทำหลายๆโปรเจกต์ควบคู่ไปด้วยมันก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาในการทำเงี้ยเพราะว่าเราก็ไม่อยากจะเอ่อทำหลายๆโปรเจกต์แล้วกันว่าโปรเจกต์นี้ปล่อยออกไปแล้วมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยผมเราก็อยากจะพิถีพิถันในทุกๆโปรเจกต์ที่กำลังทำอยู่ตอนนี้มันก็เลยอาจจะใช้เวลานิดนึง
ตอนนี้มันถึงนัดกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับถ้าถามเป็นตัวตัวเลข
เอาจริงๆถ้า part ของผมมาเสร็จแล้ว ครับผม ก็
เร็วๆนี้สิ
ก็เร็วๆนี้ใช่ครับ part ของผมมาเสร็จแล้วก็เร็วๆนี้
อ่า
ไม่รู้ครับ